สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับผมวันนี้ ฝนเพิ่งหยุดตกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็อัดคลิปมันเสียงดังครับอัดคลิปมันเสียงดัง ก็เลยรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับเมื่อเช้าก็ลองทำ ข้อมูล ลง TikTok ของหลวง หลวงปู่สาครหลวงพ่อสาครมนุนโยครับ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมครับลองทำ ลองทำดูลองทำดูฝึกพัฒนาฝีมือตัวเองเนาะทางโซเชียล ทำคลิปทำอะไรต่างๆตัดต่อไม่เป็นครับ ก็ลองทำดูก็ปรากฏว่าเสียงคนมัน มันยังไม่เนียนนะครับก็เลยรอก่อนอันนี้ฝนตกแล้วครับฝนหยุดแล้วครับก็ ทำคลิปสักหน่อยครับ เป็นชุดขุนแผนถาดที่สี่ สี่ไหมเอ่ยหนึ่งสองสามถาดที่สี่ครับถาดที่สี่ เอา เอาถาดที่สี่มาให้ชมกันนะครับถาดที่สี่ถาดที่สี่ ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ ได้รับมงคลหลวงปู่ไปนะครับเพราะชุดนี้ผม เก็บอย่างดีแล้วก็ ค่อนข้างที่จะคัดเนื้อจัดเนื้อสวย ประมาณนั้นเลยนะ คราวนี้ถาดนี้ก็ยิ่งเด็ดเข้าไปอีกนะเดี๋ยวติดตามกันลองดูลองดูครับ เดี๋ยวเอาสัก สักสิบองค์สิบองค์ก่อนวันนี้ครับเดี๋ยวมันไปเยอะเกินไปเดี๋ยวพอดี หลายๆคนก็มันไม่ได้ลงรายละเอียดเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องไปเที่ยวตอบคำถาม กันอีกเดี๋ยวจะทำสรุปอยู่ผมก็ไม่ นั่นเลยนะครับทำสรุปที่เหลือในชุดแรกไปเท่านั้นเองเดี๋ยวกำลังทำชุดชุดสองนะครับที่สรุปหลังจากที่เพื่อนเลือกไปแล้ว ครับ เดี๋ยวคราวนี้ในการจัดส่งก็เดี๋ยวรวบรวมส่งครับเดี๋ยวรวบรวบรวมส่ง ไปพร้อมกันนะครับ ก็ถือว่า ก็ถือว่ายังขาดปัจจัยอีกเยอะอยู่ <laughs> ยังขาดปัจจัยเยอะอยู่ครับผมก็ เพราะว่ามันต้องใช้เขาถ้ามารอมารอมารอในพื้นที่นี่ต้อง ต้องการเดินทางเขาจะบวกบวกไป แต่สรุปยังไงแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับนะพระอาจารย์ท่านก็อยากจะมารอที่นี่นะครับหาวันหาฤกษ์ดีๆ ไม่รีบร้อนเท่าไหร่นักแต่เราก็ต้องเตรียมปัจจัยส่วนหนึ่งก่อนครับ ก็เลยมีเหตุตรงนี้แหละนะวันสิ่งที่ผมเตรียมไว้ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เพื่อการนี้เลย นะครับ ส่วนอื่นๆไม่ได้คัด ไม่ไม่ได้คัดแต่ว่า มันก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ราคาเบากว่านี้นะครับราคาต่อสายสายบุญนะต่อองค์นะนะมันยังมีเตรียมไว้อยู่แต่ว่า เดี๋ยวรอก่อนครับตัวนั้นนะเพราะผมยังไม่ได้คัดหน้าพระออกมาครับ ก็พระพระขุนแผนหนึ่งห้านี่แหละพูดถึงนะ แต่ว่าเขาก็จะเป็นอีกพิมพ์ อีกบล็อกหนึ่งนะครับความสวยความงามก็อาจจะลดหลั่นลงไปเนาะ ครับส่วนใครที่จะจะได้นิยมก็มีนะครับเดี๋ยวรอพี่ชายเขา ขอนิยมไว้สององค์เดี๋ยวก็คัดสวยๆให้นะครับ พิมพ์นิยมมันก็มีมีมีให้อยู่นะครับ เอาละองค์นี้นะครับงาม มากๆแน่นปึ๊กดูความหนาครับ ดูความหนาครับแล้วดูดูผิว ดูวรรณะ ดูบอล อันนี้หลัง ดูความเป็นธรรมชาติของตะกรุดนะครับ ดูอะไรได้หมดเลยนะครับไม่ธรรมดาครับพระองค์นี้ออก ไกลๆกระยาศาสตร์ด้วยนะครับ นี่ขนาดกระยาศาสตร์ยังสวยคมชัดขนาดนี้นะพระองค์นี้ถือว่า ถือว่าได้ดีนะได้ดีได้ดี ทำได้ดีมากๆนะครับผสมมวลสาร อันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แช่ไม่ได้แช่น้ำว่านนะครับเขาทำได้ที่แล้วค่อยขึ้นรูปนะขึ้นตามบล็อกนะครับมันพระออกมาก็เลยเป็นแบบนี้ เอามาส่องกันนะครับองค์นี้คือองค์ที่ห้าสิบห้านะครับถาดนี้นะ มาดูกันนะครับไฟเป็นแบบไหน ไฟถ้าเผื่อว่าบางทีมันชัดจ้าเกินไปมันก็มันก็ทำให้ มันก็ทำให้ อะไรต่างๆมันลบเลือนไป เอากำลังหามุมก่อนเพราะเพราะซูมดูเนี่ยมันมันจะคนละอย่างกันนะครับถ้าเราซูม ซูมมาดูเนี่ย ใกล้เกินไปก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้กล้องอีกตัวหนึ่งกล้อง กล้องไซส์ครับกล้องไซส์ นี่กล้องไซส์ตัวนี้นะครับก็ใช้ส่องเขาเรียกว่ากล้องเสียตังค์ เพราะความเลนเขาเป็นเลนเยอรมันมันมันนั่นกว่าครับ ดี สี่สิบ ผมก็ใช้ ดี สี่สิบ ใช้มานานแล้วล่ะ นะครับตั้งเท่าไหร่ สามพันมั้งสามพันกว่าบาทนะครับ อ่ะมาดูกันครับนี่ครับ เขาจะใสปิ้งกว่าครับ นี่นะสำหรับพระองค์นี้ดูนะครับ ดูวันนะ ผิวท่านมันก็จะมีมวลสารอื่นอันนี้เนี่ยเห็นชัดเลยครับทั้งปูนกินหมากลำแดงๆเห็นไหมครับผม เนี่ยแดงๆแล้วก็เหลืองๆครับบ้านดอกทอง มีอะไรต่างๆปนเข้ามาเพียบเลยนะครับทั้งหมดทั้งทุกองค์ตลอดทั่วองค์ครับทั่วองค์ ดูหนาๆนะครับใหญ่ๆหนาๆลำๆคมๆดูดิ นี่มวลสารเพียบเลยนะครับองค์นี้ สุดจัดครับ นี่เลย ดู ดูคราบของอทองที่ซึมเข้าไปในผิวพระนะครับนี่ครับผม คราบบอลทองนะ นี่ครับ ขาวๆก็น่าจะเป็นพูดพายครับขาวๆมนๆที่ที่ดันขึ้นมาครับ นะที่ดันขึ้นมา อันนี้เป็นด้านหน้านะครับดูด้านหน้ากุมารนั่งส้นมีจุกกุมาร นะครับโมลีใบหู ทุกอย่าง สวยครับ ตำหนิแทบจะไม่มีเลยนะครับก็อาจจะมีตรงขอบตรงเหลี่ยมนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูโมลีท่านสวยเห็นไหมครับปิดเลย นี่แลดูฝั่งนี้มันเหมือนเกล็ดๆทะลุซุ้มเนาะทะลุขึ้นมา นี่ครับ เนื้อข้าวเหนียวสุกครับหนึ่งห้าคุณแพนหนึ่งห้า สำหรับประธานครับมาร่วมด้วยช่วยกันครับผม ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ครับนะ อันนี้ ด้านหลังครับดูตะกรุดนะครับดูตะกรุดดูตะกรุดดูตะกรุดเขา ไม่มีเจาะไว้รอนะครับตัวนี้ฝังแล้วกดลงไปเลยนะครับมวลสารจึงฝังอมตะกรุดเอาไว้นะครับทั้งสองข้างนะครับตะกรุดสาลิกาครับนี่นะ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับของบอนที่เขาฝังลึกลงไปนะครับไม่ได้ลอยเนื้อผิวนะครับผม แบบนี้สบายใจแล้วดูมวลสารดิ นะเห็นไหมบ้านดอกทองเอ่ยอะไรเอ่ยปนกันมานะครับเป็นเอกลักษณ์ของหนึ่งห้าอย่างหนึ่งนะครับใน วิธีการดูนี่ ดูบอลครับ คราบสีน้ำตาลดำๆนั้นก็เป็นคราบน้ำมันนะครับคราบทาบล็อกครับผม สวยครับเป็นธรรมชาติองค์นี้หมายเลขห้าสิบห้าครับอ่ะต่อไป องค์ที่สองสำหรับถาดนี้นะครับหมายเลขห้าสิบหกครับ ตัวนี้เขาจะบางกว่านะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูจะบางกว่าบางกว่ากันเยอะนะครับบางกว่ากันเยอะ อย่าลืมว่ามีหลายบล็อกหลายพิมพ์ใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูนะครับ นี่ครับ พิมพ์นี้ บางกว่าครับเนื้อข้าวเหนียวสุกเหมือนกันจัดเหมือนกันครับแต่สวยคนละอย่าง นี่ดูหน้าท่าน เหมือนดวงตาเลยนะเหมือนดวงตาท่านเลยครับผม เข้มขลังมาก เออองค์สักครู่นี้ก็เหมือนดวงตาท่านนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีดำๆน่ะคล้ายๆอยู่นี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 ่ นี่ คล้ายคล้ายดวงตาครับเนาะคล้ายตาท่านนะครับผมดูดิ นี่ครับ อืม พอดีมาเห็นองค์นี้ก็ก็เลย เอ๊ะคุ้นๆนี่นี่ครับเขา ขาวขาว เนี่ยครับเนาะ เออ แปลกดีเหมือนกันครับ ดูมวลสารครับ แทรกซึมอยู่ข้างในครับปนกันอยู่มีบอลดูบอลนะครับบอลดูบอล อ้าวอันนี้มันอาจจะเบอร์เบอร์ชัดๆเพราะเขาโฟกัสตรงกลางเนี่ยผมจะเอากล้องที่ มันก็ชัดต่างกันนะ <laughs> เดี๋ยวนะโอ้ย เดี๋ยวลองปัดหน้าเลนส์ถ้าไม่ดีก็เอาอันเก่าตะกี้ ลองดูลองดูลองดู มันก็พอได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันสู้อันกล้องเมื่อกล้องไซส์ไม่ได้เดี๋ยวเอากล้องไซส์ดีกว่าถ้างั้น นิ่ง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  ผมซูมเข้ามาอยู่พอสมควรอยู่ นี่ครับ กั้นลมหายใจ ดูบอลครับ ผมไม่ได้ปัดอะไรเลยนะครับผมที่เขาอยู่ตามซอกอะไรดูดูคราบคราบบอลครับคราบน้ำมันเจ้าตากที่ฐานบล็อก นี่ครับดูแห้ง ผ่านการเวลามามันไปด้วยกันนะครับผม พระแห้งแห้งแต่หนึบมือนะครับไม่ใช่แห้งปูนนะครับ เออไม่ใช่เป็นแห้งแบบปูนเนี่ยดูดูสิครับผม สวยสวยครับผม เพราะว่าคัดคัดมาอย่างอย่างดีอย่างที่บอกเนาะอย่างที่ได้นำเรียนแล้วนะ ดูใบหู ของท่าน โมลี สวยครับสวยตะกรุดสาลิกาครับ อันนี้ ดูด้านหลังครับเนื้อผิวสุดยอดครับ อืม นี่ครับมันต้องแห้งๆซึมลึกเข้าไปแบบนี้ครับของบอลถ้าพูดถึงบอลนะ ไม่ใช่สายแร่สายแร่หาไม่มีแล้วนาทีนี้หาไม่มีแล้วสายแร่สำหรับ ที่จะปรากฏอยู่ในขุนแผนหนึ่งห้าครับ มันมันมันน่าจะ ไม่ใช่มีปริมาณเยอะเนาะสายแร่เนาะกว่าจะได้มามันก็ต้องน้อยอะนะว่าขนาดเลขยันพวกนี้ ดูคราบขาวๆนะครับพูดพายเหมือนกันครับมีแทบทุกองค์ ถ้าเผื่อไม่ได้ไปสัมผัสอะไรเขา ครับ อิสลิโก ครับองค์ที่ห้าสิบหกครับต่อไปห้าสิบเจ็ดครับกระยาศาสตร์มาแล้ว นี่ครับกระยาศาสตร์ออกโทนเขียวครับว่านเถาวัลย์หลงครับนี่นะ นี่เลย คราบดำๆน้ำมันเจ้าตากมีบอลไหมเอ่ยบอลเรามองแบบนี้แทบจะไม่เห็นเดี๋ยวส่องดูครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน ตะกรุดสาลิกา กระยาศาสตร์ข้อจำกัดของเขาก็คือเรื่องของความคมชัดเพราะว่า ตัวมวลสารมันมันไม่ละเอียดครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ อ่ะ อืม นี่ครับน้ำมันเจ้าตากรอยกัดของ ตะกรุดจะเป็นเหมือนกันทุกองค์ครับ กระยาศาสตร์กระยาศาสตร์ อืม หายใจแรงไม่ได้ครับมันมันสั่นสะเทือน เฮ้ย นี่ครับกายาศาสตร์กายาศาสตร์ งามไปอีกแบบครับผม องค์ที่ห้าสิบเจ็ดครับสำหรับถาดนี้ มาดูองค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบแปดครับอ่า ตัวนี้เนื้อหนึบๆเลยนะครับเนื้อหนึบๆเลยน้ำมันเจ้าตาก ทาบล็อกดำๆเข้มๆเลยนะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกเหมือนเดิมครับ กุมารนั่งดูมือดูโมลีดูอะไรต่างๆครับสวยเข้มไม่แพ้กันครับกินกันไม่ลงชอบ แบบไหนก็ลองดูครับลองดูลองพิจารณาดูนะ นี่ครับ ด้านข้าง ด้านข้างด้านหลังครับเป็นตะกรุดมหาปราบครับ อิสลิโก อ่ะ นี่เวลาส่องเนื้อก็จะเห็นเป็นแบบนี้ นี่รอยกัด ตะกรุดจะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับผม นี่เลยครับ ดูบอลดูบอล นี่บอลครับบอลอยู่ในผิว ลึกๆลงไปข้างในครับด้านหน้าเหมือนกันครับ นี่ครับ ดูพื้นผิวองค์พระ ลำปึก ดำๆครับเจ้าตากครับหน้านี้ครับหน้านี้ครับขุนแผนโมลี แบบนี้ความเป็นธรรมชาติดูง่ายครับผม อืม นี่ครับก็จะประมาณนี้ ห้าสิบ แปดครับห้าสิบแปด นี่ก็เป็นรอยปิ้นธรรมชาติ มันให้ความเป็นธรรมชาติให้เราเห็นครับ ดูมวลสาร ต่อไปห้าสิบเก้าครับ อ้าวห้าสิบเก้านี่เป็นของดีแล้วเป็นนี้ห้าสิบเก้าเป็นปั๊มซ้ำครับ นี่ มันก็จะมี หน้าหลวงปู่อยู่สองหน้านะครับมันจะมีรอยพาดผ่านเห็นไหมครับรอยต่างๆอยู่ด้านหน้านะครับ ปั๊มเขาเรียกว่าปั๊มปั๊มซ้ำครับมันก็จะมีให้เห็นแบบนี้สอง นี่รอยพื้นผ่านอย่างนี้ครับนี่ นี่ ครับองค์หนักบ้างองค์เบาบ้างแล้วแต่ อ่ะนี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใครที่ทำธุรกิจเหมาะดีนะฮะ สำหรับการลงหุ้นลงหุ้นลงทุน เป็นหุ้นส่วนครับ ป้องกันการแทงข้างหลังการหักหลังกันนะครับไปแก้เคล็ดนะ บางทีธุรกิจทุกวันนี้เขาไม่ให้เพื่อนนะเป็นเป็นหุ้นส่วนกันมันความเห็นมันเท่ากันมันไม่ลง อ่ามันก็จะ ไม่ลงรอยกันครับ ก็มีอันนี้แหละไปช่วยครับ สองพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ปั๊มซ้ำครับ ดูบอลนะเพื่อนดูบอลเห็นประการใดนี่นี่ศึกษาไปด้วยครับ ดูบอลที่เขาซึมอยู่ในองค์พระนี่ครับเป็นอันเดียวกันเลยกับผิวพระนะครับแบบนี้สบายใจ นี่ครับดูบอลครับ สมัยใหม่มันทำมามันทำไม่เยอะทำไม่ได้ครับทำไม่ได้อย่างแน่นอนสำหรับบาง บางอย่างนะ นะมันเก่งถอดบล็อกได้ก็ถอดมาแต่เนื้อมันทำไม่ได้ครับแล้วก็ ที่ไม่ได้เลยก็คือความเก่าครับความเก่า นี่ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ดูหน้าท่านครับ สวยครับสวยสวย เห็นไหมส่องใกล้ๆนี่ไม่รู้เป็นอะไรอะไรเป็นอะไรดูนะครับงามครับงาม ปิดชน ซุ้มเลย ใบหูแหลมคม คมๆแบบนี้ ดูตรงไหนก็งามครับ แขน ลำ บอลซึม พิมพ์ใหญ่ครับตัวนี้ไซส์โอเคเลยนะไซส์ปึ้งเลยนะครับอ่ะต่อไปครับหกสิบครับแหมมันจะไปได้แค่นี้บ่ หกสิบครับพิเศษเลยออปชั่นมีขุนแผนเล็กข้างหลังสององค์ พิมพ์นี้ก็จะเห็นปรากฏอยู่นะครับแต่ก็ตอนนี้หายไปแล้วครับ หายไปแล้ว แล้วก็จะมีพวกที่แข็งๆออกมาอันนั้นก็ไม่ใช่ครับอันนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้ขุนแผนองค์เล็กนี้ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวสุกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งห้านะครับ อันนี้มันจะมาแข็งๆเป็นอันอื่นนี่มันไม่ได้นะครับสององค์เนี้ยนะขุนแผนเนี่ยมันจะต้องเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกเหมือนกันนะครับ ในมันถึงจะเป็นไปทางเดียวกันนะครับ ถ้าไปเอาเนื้อปูนเนื้ออะไรมาใส่เหมือนกับของขวัญถุงนะมันอันไม่ใช่ครับ ครับนี่เนื้อเขาจะเหมือนกันเห็นไหมครับเนื้อข้าวเหนียวสุก เนี่ย ขุนแผนเล็กเห็นไหม นี่ครับ โอ้แสดงว่าใครที่ได้นี้ไปก็คือได้ทั้งสามองค์เลยนะเนี่ย ขุนแผนเล็กสำหรับเด็กเนาะแล้วก็สตรีตามที่ข้อมูลบันทึกเอาไว้ขุนแผนใหญ่ก็สุภาพบุรุษนะครับแต่พุทธคุณก็โดดเด่นเหมือนกันครับไม่แตกต่าง ดู นี่ครับมวลสาร สวยงามครับข้าพูดดันออกมาผมไม่ได้จับมันก็ขึ้นครับถ้า ถ้าโดนมือมันก็ลบออกหลุดออกแล้วก็ขึ้นมาใหม่ นี่เริ่มหม่นๆแล้วนะครับเท่าที่มอง องค์นี้หนึบนะครับข้าวเหนียวได้ที่เลยงามครับงามงามงาม สองทีก็สวยเลยแหละ นี่ครับ เอกลักษณ์จะเป็นแบบนี้ อืมคราบขาวๆ ดูบอลครับ วิธีการดูใครเข้าใจเราก็ยินดีด้วย ใบหูปิดคมๆดูประมาณนี้แหละเอาหกสิบครับต่อไปหกสิบหนึ่ง รีบเลยครับองค์นี้หกสิบเอ็ด ขนาดองค์นี้เนี่ยไม่จัด เท่ากับอดีตนะครับอดีตเก็บไว้นี่โอ้ยจัดกว่านี้ขนาดองค์นี้ว่าไม่ไม่จัดนะก็เก็บไว้นานเหมือนกัน มาดูว่าขนาดไม่จัดนะครับที่หลังขุนแผนเอ้ยหลังหนุมานเนี่ยขนาดไม่จัดนะดูนะ เพื่อนๆดู เช่นเดียวกันหนุมานมันก็ออกไปเนื้อทางนั้นครับทางหนึ่งห้านะทางข้าวเหนียวสุกนะ ไม่ใช่ทำจากอันอื่น สวยครับ ส่องสักหน่อย ดูดิ หนุมานทหารกล้าใช้เปิดที่เปิดทาง บางทีเราขับรถขับลาผมมักจะขอท่านอยู่เรื่อยๆนะครับไม่มีที่จอดทางทำไงดีเนาะขอหน่อยเฮ้อปู่เอ้ย พ่อพายเอ้ยอะไรอย่างนี้นะครับวาย ขับไปยังไม่ถึงไหนเขาเปิดไฟติ๊บติ๊บติ๊บถอยออกมาแล้วเราก็ไปแทนที่เขาเลยนะครับผมหรือขึ้นไป จอดที่ไหนทีก็หาที่จอดง่ายนะครับ ขับรถขับลาก็ สบายครับ มีแต่กัลยาณมิตรเรา ครับใครที่ขายที่ขายทางไม่ค่อยสะดวกนะครับไม่ค่อยราบรื่นอาจจะมีติดติดขัดขัด ใช้หนุมานนี่ครับไปเปิดให้เขามองเห็น ดูนะครับเขียวๆน้ำว่านนะครับผม ดูบอล แห้งลึกเข้าไปนะครับส่วนที่หนาๆมันก็จะเหลืออยู่ส่วนบน ให้เห็นนะครับ นี่ข้าวเหนียวสุกครับจะเป็นแบบนี้ครับดูหน้า เป็นไงล่ะครับผม งาม ยิ่งหลังแบบนี้ด้วยโอ้โหนะผิวเป็นหยกเลยนะครับผม นี่เลยนะ โอ้ใครได้ไปนี่ก็สุดจัดแล้วนะครับดูดูดูสภาพนะ ครับหลังหนุมาน หาที่ไหนเนาะหกสิบเอ็ดนะครับองค์นี้หกสิบเอ็ดต่อไปหกสิบสองครับ อ่ะหกสิบสองหกสิบสอง เอาน่าจะได้องค์นี้ละแล้วค่อยว่ากันใหม่ในรอบต่อไปมันจะยาวครับ อ่ะหลายคนก็อาจจะเดินทางนะก็เดินทางปลอดภัยครับผม บางคนก็โพสต์มาให้เห็นว่าโอ้กำลังดูอยู่เลยขับรถโอ้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับดูไปด้วยขับรถไปด้วยไม่ดีครับก็ทำทีละอย่างครับ โบราณเขาบอกว่ากินข้าวกินทีละคำนะครับทำทีละอย่าง แล้วก็ย่างย่างก็คือเดินนะครับเดินย่างนะเดินย่างทีละก้าวนะครับ ขึ้นบันไดทีละก้าวอะไรอย่างนี้นะครับ โบราณว่าไว้นะครับอย่าทำเดี๋ยวไม่สำเร็จครับเดี๋ยวไม่สำเร็จดูองค์นี้ครับจัดไหมครับ แต่ละองค์ดูน้ำมันเจ้าตากดูคราบต่างๆครับเป็นอื่นไม่ได้ครับขุนแผนหนึ่งห้า นาทีนี้เอามาแบ่งปันครับสำหรับประธาน รอ ทำบุญด้วยกันครับเดี๋ยวโน่นนะครับน่าจะออกพรรษาเราจะได้ร่วม ดำเนินการอนุโมทนาร่วมกันนะครับฝากไว้ในพุทธศาสนาให้ผู้คน รุ่นหลังได้กราบไหว้นะครับเป็นบทมหาอุดนะครับหายากนะครับผม ใครที่ติดตามมาแต่แรกๆก็จะเห็นบรรยากาศนะครับเห็นบรรยากาศ เราทำกันมาตลอดเนาะ อย่างวัดพรหมจรรย์ก็รอจังหวะอีกเหมือนกันครับที่จะได้สมโภชแล้วก็ยังมีบางส่วนนิดๆหน่อยๆก็มันจะทำภารกิจหลายอย่างพร้อมกันนะเขาทำรั้วนะครับตอนนี้ที่วัดพรหมจรรย์ที่บ้านผมเองนี่แหละนะก็ทำทีละอย่างกันไปนะครับ ตามกำลังวัดบ้านนอกครับนี่ครับ เส้นบังคับผมบังคับพิมพ์มีหมดนะ นี่ครับสวยครับสวยสวย ดูด้านหลังครับสวยคมครับดูตรงไหน มีให้เห็นทั้งหมดนะครับดูตรงไหนมี สบายใจครับถ้าเป็นเนื้อหาเหล่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อหาแข็งๆโป๊กๆก็ตัวใครตัวมัน ระมัดระวังให้ดีนะครับ มันมันต่างกันอยู่ต่างกันเยอะครับต่างกันเยอะ ยกเว้นปีที่มันเป็นมายุคของหลวงปู่ในช่วงของหนึ่งสองหนึ่งสี่กับ ที่มาทำปูนเยอะๆนะครับผมวัดกำลังทำเป็นปูน นี่ดูง่ายๆผมเทียบเนื้ออย่างเช่นเนื้ออย่างนี้นะ เราดูไปแล้วมาดูเนื้อนี้นะครับเนี่ย มันมันมันไม่มีความอะไรครับ อ่า อ่าส่องผ่านนะครับอันนี้แข็งกับโป๊กเลยนะครับผมดูเขาพยายามทำมาเลียนแบบเดี๋ยวนี้ หลากหลายอันนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีนะผมออกมาให้ดูนะครับไม่ดีนะครับดูเนื้อเนื้อมันไม่ใช่ข้าวเหนียวสุก เวลาเราดูเนื้อเนื้ออย่างนี้นะครับมันมันไม่มีรอยแตกรอยห่านรอยอะไรให้เห็นนะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยล้นๆก็ล้นๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นของขุนแผนมันเหมือนกับแตกลายงาครับสังเกตง่ายๆเนี่ยครับมันจะเหมือนกับการแตกลายงาดูง่ายๆเลยครับเบื้องต้นเลย เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้พวกนี้ไม่มีหรอกครับแข็งก็แข็งแห้งไปเลย สีอะไรก็สีนั่นเลยนะครับเพราะว่าเขาผสมกันเป็นเนื้อปูนนำ ดูเขาพยายามทำดิ โอ้ตายครับ นี่ ของเก๊เลียนแบบเพียบ ทุกวันนี้อ่ะอันนี้องค์ที่หกสิบสองครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านทุกคนครับ เอาละน่าจะได้เท่านี้แหละน่าจะได้เท่านี้ แปดแปดองค์แปดองค์ <laughs> ว่าจะเอาสิบก็ไม่ได้ครับโอเคครับประมาณนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อกันครับเดี๋ยวต่อกันมันจะยาวโอเคครับผมขอบพระคุณมากมายที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญกันมาแล้วนะครับรวบรวมรายชื่อไปแล้วล่ะโอเคนะครับผมเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยบุญรักษาครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ